รู้สึกว่าช่วงนี้นะดอกหรือว่าจั่นเขาจะออกเยอะ ผมก็เลยจำเป็นต้องเพิ่มอาหารเสริมนะครับ อาหารเสริมฟอสโฟยิบไลท์ และพอฟอสโฟยิบไลท์นี่โดนความชื้นนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ฟอสโฟยิบไลท์นี่จากที่เป็นแห้งผงเย็นอยู่แล้วพอเขาเจอน้ำนะครับ เจอความชื้นนี่สิกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มครับ นี่น้ำตาลเข้มอันนี้เบิ่งความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ของต้นไม้นี่ครับเริ่มโผล่ขึ้นมาพุ่นแล้วครับจันที่2แล้วก็จันที่3ด้านนี้นี่ครับด้านซ้ายมือนี่ นี่คือจันเนาะดูก้านของเขานี่ความแข็งแรงนะครับ ก้านใหญ่ ตรงกลางที่เขาจะแตกออกมาก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับผม มื้อนี้จวดที่สวนไรนาป่าตาเสิร์ชครับ มาในช่วงเวลาเช้าๆพี่น้อง ก่อนที่จะมีการเดินทางกลับพัทยานะครับ พอดีมีกิจกรรมตามที่บ่าวยุทธได้บอกพี่น้องนั่นคือการใส่ฟอสโฟยิบไลท์นะครับ การใส่ฟอสโฟยิบไลท์ให้กับต้นไม้นะครับบ่าวยุทธเน้นนี่คือใส่ต้นบักพร้าวน้ำหอมครับ แล้วก็ต้นมะนาวนะเพราะว่าเราเอามามีจำนวนจำกัดครับ ก็เลยสิพาพี่น้องไปอัปเดตเบื้องว่าหลังจากที่บ่าวยุทธใส่ฟอสโฟยิบไลท์นะครับ เมื่อ 2 วันที่แล้ว แล้วก็มีการทำระบบน้ำนะครับ โดยการใช้สายน้ำหยดนี่พี่น้อง แต่ว่ากับบ่หยดครับเราใส่หัวสปริงเกอร์ ปีกผีเสื้อนี่พี่น้อง แล้วเราก็ปล่อยน้ำจากแท่งสูงๆนะครับ เพื่อง่ายต่อการปล่อยน้ำง่ายต่อการจัดการเพราะว่ามีการเฮ็ดระบบน้ำไว้ให้คุณแม่ครับ คุณแม่เพิ่นมาสวนเพิ่นก็สิบ่ได้ยากต่อการปล่อยน้ำก็คือแค่เดินมาเปลี่ยนวาล์วน้ำจากบาดาลลงสระนะครับ ขึ้นหอแทงสูงแล้วก็ปล่อยจากหอแทงสูงลงมาใส่ต้นไม้เลยเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าฟอสโฟยิบไลท์นะครับหลังจากที่ได้ความชื้นจากน้ำแล้วสิเป็นลักษณะแบบใดครับ บอกพี่น้องไปก่อนครับว่าโอ้บรรยากาศเย็นดีครับพี่น้องอยู่สวนไรนาปาราเซอร์เนี่ยสวนบ่าวยุทธครับนี่ลมหนาวๆพี่น้องพัดเย็นสบายนะครับ ออกมาในช่วงแดดอ่อนๆครับ แล้วมาเบิ่งน้ำมาเบิ่งฟอสโฟยิบไลท์ที่ต้นไม้เขาได้นี่ครับพี่น้องเห็นป่ะ อันนี้คือต้นโคนต้นมะพร้าวนะครับ ที่อยู่ริมสระนี่แหละริมสระน้ำนี่ แล้วผมก็เดิน สายน้ำลัง เดินสายน้ำให้กับต้นไม้ ให้กับต้นพร้าวนี่ครับพี่น้องหัวสปริงเกอร์หมุนอยู่นี่ นี่ครับ เป็นหัวผีเสื้อน้อยๆครับ บินมาบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งครับว่า พอฟอสโฟยิบไลนี่ โดนความชื้นนี่สิเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ฟอสโฟยิบไลนี่ข้อมูลให้พี่น้องไปเบิ่งใน ไอช่องบายูเดอร์ที่อาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมนะครับเพิ่นอาจารย์เพิ่นได้มีการอธิบาย คุณสมบัติประโยชน์นะครับให้กับต้นไม้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวบ่าวยุทธสรุปสั้นๆให้พี่น้องฟังก็คือ เป็นพืชที่ เป็นสิ่งที่ พืชต้องการนะครับพี่น้องแต่ว่ากินหลายบ่ได้ กินได้เรื่อยๆ แต่ กินเยอะไม่ได้นะครับ ก็คือวิธีการใส่บ่าวยุทธกระทำคลิปให้เบิ่งแล้วนะครับ โปะตามโคนเลย เอามาให้พี่น้องเบิ่งอีกหนึ่งรอบนี่ครับนี่โปะตามโคน แล้วก็มีการให้น้ำหยดนี่พี่น้อง สิเห็นว่าฟอสโฟยิบไลท์นี่จากที่เป็นแห้งผงเย็นอยู่แล้วพอเขาเจอน้ำนะครับ เจอความชื้นนี่สิกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มครับ นี่น้ำตาลเข้มอันนี้ บวกกันกับ นี่ครับ บวกกับ สารปรับปรุงดินจุลินทรีย์หมักแร่ด้วยพอดอนะครับของอาจารย์โพธิบายุทธเอามาใส่ตอนช่วง เดือน7นะครับ เดือน7อันนี้มาเข้าสู่ต้นศักราชใหม่ปีใหม่ครับก็เลยมา เบิ่งก็ยังมี ร่องรอยให้พี่น้องได้เห็นอยู่นะครับ และนี่ต้นมะพร้าวปลูกปี63ครับปลูกปี63เบิ่งบริเวณพื้นดินครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเขามีความชื้นหรือว่ามี ความเหมาะสมของ ธาตุอาหารหรือสารอาหารนี่ ต้นไม้เขาก็สิ ส่งผลหรือว่าบ่งบอกให้เฮาว่าเป็นยังไงปะเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งน้ำกัน อันนี้จากเหงาและโค่นพี่น้องบ่าวยุทธมีการแต่ง ดึงกาบหรือว่าดึง เปลือกที่แห้งนะครับ นี่เปลือกที่แห้ง ออกจากน้อยนะครับ เพราะว่าที่อาจารย์บอกว่าฟอสโฟยิบไลท์นี่พืชสามารถกินได้ทุกส่วน หรือว่าพืชสามารถดูดซึมดูดซับได้ทุกส่วนนะครับ ผมก็มีการแต่งจากน้อยนี่ โดยการดึง กาบเขาออก จาก เต้าจากไอ้สะโพกโทษทีครับ จากสะโพกของ ต้นมะพร้าวนี่ วันนี้ขึ้นเบื้องครับปลูกปี63เนี่ยพี่น้อง ขึ้นเบื้องน้ำกันเรื่อยๆถามว่าต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ นี่ออกจันนี่จันแรกครับนี่จันแรกนี่ ยังบ่ฮู้ว่าจะติดผล หน่อยหรือหลายปานใดยังบ่สามารถคาดเดาได้พี่น้องว่าก็ยัง ลงเหลือไอ้ ดอกที่เขาสิออกมาเป็นลูกอยู่ กับเบิ่งกันครับผม แต่ว่า จันที่สองเริ่มโผล่ขึ้นมาพุ่นแล้วครับ จันที่สองแล้วก็จันที่สามด้านนี้นี่ครับ ด้านซ้ายมือนี่ นี่คือจันเนาะ วันนี้มาเบิ่งความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ของต้นไม้นี่ครับ ผมเปรียบเทียบเด้อพี่น้อง ผมเปรียบเทียบเองโดยก็แล้วก็ สิ่งที่เจ้าของได้สัมผัสได้นะครับ จากที่ผมยังบ่ทันได้ใส่ฟอสโฟยิบไลท์ ใส่เฉพาะสารปรับปรุงดิน แล้วก็ใส่น้ำหมักสาดราดนะครับ ความรู้สึกของผมก็คือ เขาจะมีความรู้สึกว่าเขียวสดชื่นอีกแบบหนึ่งไหมพี่น้อง นี่ครับ รู้สึกว่าคือยังเขาได้วิตามินนี่พี่น้อง คือยังเขาได้วิตามินนี่แหละ อันเว้าศัพท์ภาษาง่ายๆของพืชเนาะพี่น้อง เบิ้งนี่ เบิ้งทางนี่ต้นที่สองครับนี่ นี่ร่องรอยที่ผมดึงกาบออกครับนี่ แบบนี้ ผมก็ค่อยๆแต่งครับ นี่พี่น้อง ปล่อยน้ำหยดใส่โคนเลยครับ ดึงขึ้นมาเบิ้ง จันแรกบ่ติดนี่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ของผมบ่ติดลูกเด้ พี่น้องก็จะเป็นคือของสวนบ่าวยุทธเนาะครับเนาะ นี่จันแรกไม่ติดผลเลย เป็นกลางอยู่นี่ครับนี่ บ่ติด แต่ว่าก็มาลุ้นจันที่สองนี่ครับ จันที่สองอยู่ฝั่งนี้นี่ครับ จันที่สองเริ่มออกแล้ว จันที่สามอยู่ฝั่งผุ้นพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้ง นี่มีว่าจันที่สี่แล้วพี่น้อง เห็นปะนี่ เริ่มมาแล้วครับ แต่ว่าผมสังเกตได้ว่าการออกจันช่วงนี้เขาออก ทยอยออกหลายไหมครับพี่น้อง ทยอยออกเยอะมากนะครับ ในเรื่องของออกจันนี่พี่น้อง อาจจะพูดภาษาไทยปนอีสานไปด้วยนะพี่น้อง <laughs> ขอประทานโทษขออภัยนะครับ แต่อยากนำเสนอให้กับพี่น้อง รู้สึกว่าช่วงนี้นะดอกหรือว่าจันเขาจะออกเยอะ ผมก็เลยจำเป็นต้องเพิ่มอาหารเสริมนะครับ อาหารเสริมฟอสโฟยิบไลท์แล้วก็สารปรับปรุงดินนี่พี่น้องเห็นร่องรอยเนาะนะครับ ก็มาดูกันว่าการที่เขาออกจันนี่ ในเมื่อเขาได้วิตามินเสริม หรือว่าธาตุอาหารแร่ธาตุที่เขาจำเป็นนะครับ ฟอสก็ฟอสฟอรัส 4 ตัวนะครับ แล้วก็ยิปซัมนะครับ ยิบไลท์นะครับ คืนสู่ชีวิตใหม่ หรือว่าทำให้เขามีชีวิตว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนข้อมูลนะครับพี่น้องบ่าวยุทธอธิบายเพิ่มเติมให้พี่น้องก็คือเข้าไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ แล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ว่าควรไหมเหมาะไหมที่จะเอามาใส่สำหรับต้นไม้ผลที่สวนแปลงของตัวเองนะครับ นี่ลองดูนะครับผม นะ จริงๆผมก็ว่าเราก็แสวงหาอยู่แล้วนะพี่น้องในเรื่องที่จะเอาปุ๋ย นะปุ๋ยต่างๆวัตถุอินทรีย์วัตถุต่างๆที่จะมาใส่ต้นไม้ของเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องถ้าเกิดได้ดูข้อมูลของอาจารย์พจน์ปัญญาวธรรมแล้วพี่น้องก็ วิเคราะห์เอานะครับว่าจะเอามาใส่ไหมแต่บ่าวยุทธควรนะครับเอามาใส่แปลงสวนตัวเองแล้วก็นำเสนอให้กับพี่น้องได้ชมได้ดูกันว่าใส่แล้วเป็นแบบนี้แหละ นะวิธีการใส่ที่ได้ร่ำเรียนมาที่อาจารย์ได้บอกกล่าวมาก็ใส่แบบนี้แหละครับนี่รอบโคนแบบนี้เลย นะรอบโคนแล้วก็ผมก็เพิ่มความชื้น จุลินทรีย์จะทำงานได้ดีก็คือขอให้มีความชื้นช่วงนี้ช่วยเขาหน่อยครับเพราะว่าหน้าแล้ง หน้าหนาวเข้าแล้งแล้วพี่น้องต่อไปจะยิ่งแล้งมากผมก็จำเป็นต้อง ช่วยเหลือเขา ชีวิตต้นไม้ก็เหมือนชีวิตเราแหละครับพี่น้องนี่ พอเขาออกจันเยอะๆนะ เราก็ต้องบำรุงธาตุอาหารให้กับเขาเยอะๆหน่อย นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรหรือว่าเขาขาดอะไรแต่สิ่งที่ เราให้เขาไปเนี่ย เดี๋ยวเขาจะส่งผลทางใบนะครับทางใบทางยอดทางดอกเอานะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้ นะครับพิจารณาแล้วก็คือฟอสโฟยิบไลท์ โปะตามโคนดูส่วนหนึ่งเขาจะป้องกันในเรื่องของ เชื้อโรคนะครับที่อาจารย์บอกนะ หรือแมลงต่างๆเขาจะไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันมีความเป็นกำมะถันอยู่ที่ 60% นะครับตามที่อาจารย์พูดนะครับ ขนาดบ่าวยุทธเอา ใส่รถแวนมานะพี่น้องบ่าวยุทธใส่รถ HUV มา ก็ยังใช้ถุงห่อนะครับถุงขยะเรานี่แหละห่อ3ชั้นเลยนะครับเพราะว่าขนาด3ชั้นนี่กลิ่นยังออกกลิ่นกำมะถันนะครับ ในการขนส่งพี่น้องระวังนิดนึงถ้าเกิดเป็นรถที่ ทึบนะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือ HUV นี่ก็ควรที่จะ ปิดให้มิดชิดไม่งั้นในกำมะถันกลิ่นกำมะถันมันจะแรงมากบ่าวยุทธสัมผัสมาแล้ว ทำให้พี่น้องดูแล้วก็ขนส่งให้พี่น้องเห็นนี่แหละ เอามาไม่เยอะพี่น้องแต่เอามา4กระสอบนะ เอามาใส่ แล้วก็จะ ติดตามให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกัน ว่ามันเป็นอย่างไรเพราะว่าปลูกมะพร้าวกว่าจะได้ผลพี่น้องกว่าจะได้กิน นะมันต้องใช้เวลาอันนี้ปลูกตั้งแต่ปี63นู่น ก็ต้องบำรุงดูแลเขา นะครับนี่ดูดิเขาจะออกจันมารอยเขาปลูกให้เขาเติบโตธาตุอาหารต้องครบแล้วยังมาห่วงในเรื่องของ แมลงหรือว่าด้วงอีกนะครับแต่บ่าวยุทธเจอด้วงนะพี่น้องอยู่ 2-3 ต้นอยู่ด้านล่างนะแต่ว่าพอเห็น ปุ๊บเนี่ยผมก็ ใช้มือใช้ไม้นะครับแหย่เข้าไปลึกๆนะครับยังไม่เห็นตัวไม่สามารถเอาตัวเขาออกมาได้ผมก็ใช้ฟอสโฟยิบไลท์นี่แหละพี่น้องยัดเข้าไปเลย นะยัดเข้าไปใน รูของด้วงเลย ยัดเข้าไปเลย เพื่อที่จะว่าเขาได้กลิ่นกำมะถันหรือว่าเขาเจอสาร ฟอสโฟยิบไลท์นี่เขาอาจจะมีอาการอะไรสักอย่างเลยเราไม่ทราบได้นะพี่น้อง ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ เราก็ต้องทำไว้ก่อนนะถ้าเกิดมันได้ผลยังไงเดี๋ยว มาครั้งหน้าที่กลับมาสวนไรนาปาตเสริฐเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องได้ดูว่ามันเป็นอย่างไรนะ แต่มีความเชื่อว่ากำมะถันในแมลงเขาไม่ชอบเรายังไม่ชอบเลยพี่น้อง ผมก็คิดว่าเขาน่าจะ ป้องกันหรือแก้ได้หรือทำให้ ตัวด้วงที่เขาอยู่ในนั้นน่ะหนีไปได้หรือว่า เสียชีวิตได้ว่างั้นเถอะนะ ก็เรียนรู้กันไปพี่น้อง ตรงนี้นี่พี่น้องเห็นไหมมันเป็นปวกนี่ ปวกที่เขามากินนี่พี่น้องเห็นเนาะเนี่ยเขามากินพวกผ้าอ้อมที่หุ้มกับโคนมะพร้าวไว้แต่เขาไม่กินต้นนะ นู่นนะเขากินไปถึงนู่น นะผมก็ใช้ฟอสโฟเลย นี่หุ้มไว้เลย นะ ถ้าเกิดเขามาเจอกำมะถันเขาน่าจะถอย นะเขาน่าจะไม่กินหรือว่าเขาน่าจะจากไป นะครับ รู้สึกว่าจะกินเกือบทุกต้นนะครับ ที่อยู่โซนนี้ ธรรมชาติของปลวกพี่น้องเขาก็หาอยู่หากินเหมือนกันนี่ผมก็ใส่ รอบโคนแบบนี้เลยแล้วก็ ใช้ในน้ำพุ่ง น้ำหยดแต่ว่าหัวผีเสื้อเนี่ยมันหัก ก็ให้ความชื้นแบบนี้เลย นะครับ เรามาติดตามกันนะพี่น้องว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สวนไรนาป่าเกษตรก็มีการแสวงหาเหมือนกันว่า จะเอาอะไรมาใส่กับต้นมะพร้าวดีแต่สิ่งที่มองเห็นคือ การที่เขาแตกยอดมาพี่น้อง การที่เขาแตกยอดมานี่ยอดเขาจะอวบใหญ่นะตามที่บ่าวยุทธมองเห็นพี่น้องมองเห็นไหมด้านบน อวบใหญ่แล้วคือเขา เรียกว่าอะไรไม่แผ่ก้านใบออกมาเร็วเกินไปตามที่ผมมองนะ เหมือนกับว่าเขาจะให้ ก้านใบสมบูรณ์ก่อนแล้วเขาจึงจะออกพอออกมาปุ๊บเนี่ยพี่น้อง ตรงปลายใบในริ้วยังเป็นริ้วๆยังติดกันอยู่เลย นะครับเหมือนกับว่าเขาต้องรอให้ถึงเวลาหรือความสมบูรณ์ก่อนเขาจึง จะ ขยายตัวนะ เนี่ยพี่น้องเห็นทุกต้นเนี่ยจะเริ่มออกจั่นกันหมดแล้วเนี่ยมายกให้ดูเนี่ย เริ่มออกจั่นกันหมดแล้ว นะครับ มันก็เป็นความหวังของเราที่เราทำสวนนะครับมันก็เป็นความหวัง ที่เราก็อยากได้หมากได้ผลในสิ่งที่เราปลูก พอเราเจอสิ่งที่ดีๆนะครับตามที่ เราได้นำเสนอหรือได้เรียนรู้กับอาจารย์เราก็เอามาทดลองในแปลงสวนของตัวเองนะครับ ผมก็ต้องใช้ด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายทอดให้พี่น้องได้ดูด้วยว่ามันเป็นอย่างไรแล้วก็นำเสนอให้กับพี่น้องได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่าสิ่งที่เราใส่แล้วน่ะความแตกต่างมันแตกต่างอย่างไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูยอดก่อนพี่น้อง นี่เห็นไหม พี่น้องเห็นยอดไหม นั่นนะ เนี่ยยอดเขาอวบนะยอดเขาอวบอันนี้ต้นที่บ่าวยุทธปลูกปี63นะครับ ยอดมันอวบมากเลย แล้วเนี่ยเขายังไม่ยอมแตกนะพี่น้องเขาจะขึ้นไปให้ไปปลายนู่น พี่น้องเห็นไหม นะครับ ก็ตามที่ผมปลูกมารู้สึกว่าตั้งแต่ผมใส่ ความรู้สึกนะพี่น้องอันนี้ส่วนตัวนะ ตามที่ผมใส่ สารปรับปรุงดินจุลินทรีย์หมักแร่ทั้ง14ธาตุอาหารแล้วก็15พอดของอาจารย์นะครับรวมถึงการใช้น้ำหมัก15พอดหมักแร่ด้วยนี่ มาฉีดพ่นแล้วก็ใส่ทางโคนทางดินแล้วก็ ต่อมาใส่ฟอสโฟยิบไลท์นะครับ ความรู้สึกที่ผมมองก็คือมันมีชีวิตชีวามันสดชื่น นะต้นมะพร้าวของผมมันเหมือนมันมีชีวิตขึ้นเนี่ยนะครับดู เมื่อวานมีกิจกรรมที่สวนนะฮะ พี่น้อง เขามาเจอเขาก็บอกว่าโอ้โหมะพร้าวสวยมากเลย อันนี้ไม่ได้ชมตัวเองนะพี่น้อง คือมะพร้าวมันสวยแล้วก็ ของ ที่สวนที่เขาปลูกเนี่ยเขาจะเจอ แมลงดำหนาม นะแมลงดำหนามเขาจะกินใบแห้งเหี่ยวไปหมดเลย แต่มาเจอที่สวนบ่าวยุทธเอ๊ะทำไมของพี่มันไม่มีแมลงมากิน นะแมลงมันดำหนามที่เขากินใบนะครับเราก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ใส่อะไรเขาถามนะเราก็บอกว่าเพิ่ง ใส่สารปรับปรุงดินเองนะครับเพิ่งใช้ เมื่อเดือน7นะครับ แล้วก็ต่อมาแล้วพี่เขาพาเขามาดูนะครับ ว่าเราใส่ฟอสโฟยิบไลท์เป็นแบบนี้นี่อันนี้ ผมให้ความชื้น ไม่ใช่กระจายนะพี่น้องให้โปะตามโคน อาจารย์พจน์บอกว่าให้โปะตามโคนนะครับ นี่อย่ากระจายเพราะว่าถ้าเป็นพืชสวนไม้ผลนี่พี่น้องให้โปะตามโคนแต่ถ้าเกิดเป็นพืชไร่นี่เราสามารถหว่านได้เพราะว่ามันมีการไถกบอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่อย่างไม้ผลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมีการไถกบได้ ก็ต้องโปะตามโคน เนาะ นี่ โปะแบบนี้เลยพี่น้อง แล้วก็ให้น้ำ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันต้นนี้ก็ปลวกกินเหมือนกัน ก็เรียนรู้กันไปครับผม บ่าวยุทธก็ นำเสนอให้พี่น้องเห็นตามภาพที่ผมเอามาใส่สวนของตัวเองนี่แหละนะครับเล่าเรื่องตามภาพ แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงที่ผมทำสวนอยู่ ที่มหาสารคามนะ ถ้าพี่น้องใส่ก็ควรที่จะเอา กาบแก่ๆตรงนี้นะออกก่อนนะเนี่ยแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ผิวต้นมะพร้าวเขาได้สัมผัสกับฟอสโฟยิบไลท์ นะครับ แบบนี้เลยป้องกันในเรื่องของเชื้อโรคแมลงด้วยแล้วก็ ให้ผิวเขาสัมผัสกับฟอสโฟยิบไลท์ด้วยเพราะอาจารย์บอกว่าต้นพืชเนี่ยสามารถดูดซึมซับได้ทุกทางไม่ว่าจะเป็นราก นะต้นแล้วก็ใบนะครับ นี่ ต้นนี้ยังไม่ออกจันนะพี่น้อง แต่ดูความเขียว ดูก้านของเขานี่ความแข็งแรงนะครับก้านใหญ่ ตรงกลางที่เขาจะแตกออกมาก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ส่วนต้นเล็กยังไม่ได้ใส่พี่น้องต้นเล็กนี่ ยังไม่ใส่เพราะว่าผมเอามาจำกัด นะต้นเล็กนี่รอบแปลงนู้นยังไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาเพิ่มนะอ้าวไม่ใช่ใส่เฉพาะมะพร้าวนะครับผมใส่มะนาวด้วยนี่พี่น้อง นี่จะเป็นมะนาว ก็ใส่โปะตามโคนแบบนี้เลย นะครับใส่มากใส่น้อยพี่น้องก็ดูที่สมควรเนาะอย่างผมนี่ใส่ประมาณ3กำมือนี่ตรงเนี้ยมะนาวนะครับ แล้วความชื้นก็จะอาศัยน้ำจาก สายนี่แหละสปริงเกอร์นี่แหละ ค่อยๆไหลซึมมาให้กับมะนาวเพราะว่า กว่าผมจะมาสวนแต่ละครั้ง ส่วนกล้วยนี่ก็เป็นไปตามกาลเวลานะครับกล้วยนี่ ช่วงนี้อากาศอย่างที่บอกนะครับมันแห้งแล้งเริ่มเข้ามาสวนไหนที่มีน้ำ ก็ดีไปแต่ถ้าเกิดว่ามีน้ำแล้วก็ต้อง บริหารการจัดการน้ำดึงน้ำขึ้นมาใช้ในแปลงสวนให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ นี่พี่น้อง วันนี้ใส่เฉพาะต้นใหญ่ที่ปลูกตั้งแต่ปี 63ก็มีปี62ก็มีโซนด้านคลองไส้ไก่นะครับใส่เรื่อย นะ เนี่ยตรงนี้ พี่น้องเห็นไหม ตรงนี้มันเอาออกไม่ได้นี่นี่นี่อ้าวนี่ เราไม่ได้เอาออก นี่ดึงออกหน่อย นะครับอันนี้เป็นกาบต้องเอาดึงออกหน่อยเพื่อที่จะให้ผิวเขาสัมผัส อันนี้ผมน่าจะลืม นี่ ดึงออกหน่อยพี่น้อง ให้หัวสปริงเกอร์ให้น้ำเขาเข้าไปสัมผัสกับ ฟอสโฟยิบไลท์นี่ ฟอสโฟยิบไลท์เนี่ยเย็นนะพี่น้อง เย็นมาก เอามือจับเข้าไปนี่ เย็น นะ แต่กลิ่นนี่จะออกเป็นกลิ่นกำมะถันจะแรงนะครับ เอา เดี๋ยวพี่น้องก็มาค่อยติดตามดูกันนะครับ ว่าการใส่ฟอสโฟยิบไลท์ นะครับที่ใส่กับต้นมะพร้าวที่มะพร้าวต้องการนะไม่ต้องการมาก แต่ขาดไม่ได้กินเยอะไม่ได้แต่กินไปเรื่อยๆ ตามที่อาจารย์บอกนะครับกินไปเรื่อยๆกินบ่อยๆนะครับ กินบ่อยๆกินไปเรื่อยๆแต่กินเยอะไม่ได้นะครับว่าจะเป็นอย่างไร พี่น้องก็ ได้รับฟังข้อมูลจากอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมแล้ว ได้รู้ข้อมูลแล้วว่าเขามีประโยชน์อย่างไร นะเขามี สิ่งที่ดีต่อพืชอย่างไร แล้วพืชทำไมถึงขาดไม่ได้ พอฟังข้อมูลแล้วเผื่อพี่น้องอยาก นำไปใช้นะ ในแปลงสวนของตัวเองก็ลองดูนะครับ บ่าวยุทธก็ได้ความรู้จากอาจารย์ แล้วก็ได้นำผลิตภัณฑ์จากอาจารย์มา ใช้ในแปลงสวนของตัวเอง ก็นำภาพมาเล่าให้พี่น้องฟัง ต่อไปก็คงจะทยอยนำมาใส่เรื่อยๆนะครับ นำมาใส่อยู่เรื่อยๆ มะนาวนี่ก็ใส่พี่น้องนี่มะนาวนี่ก็ใส่ นู่นมะนาวก็ใส่ ทางนี้ใส่มะนาวใส่ทุกต้นเลย นะ เพราะว่ามันหนัก ยกมาไม่ไหวกระสอบหนึ่ง25 กิโลกรัมอ่ะพี่น้อง ยกหนักเหมือนกันนะครับ หรือถ้าเกิดพี่น้อง มีงบประมาณที่ จำกัดก็ลองดูนะครับผมว่าสารปรับปรุงดิน มีธาตุอาหาร14ธาตุนี่ครบนะครับพร้อมกับ น้ำหมักจุลินทรีย์ หมักแร่ของอาจารย์ ครบทุกตัวแต่ฟอสโฟยิบไลท์นี่เป็นเหมือนกับวิตามินเสริม ซึ่งที่อาจารย์บอกขาดไม่ได้ ถ้าเกิดมีโอกาสก็ใช้ควบคู่กันถ้าเกิดว่าอยากเลือกใช้สักอย่างใดอย่างหนึ่งนะพี่น้องก็ดูว่า สารปรับปรุงดินเนี่ยผมว่าโอเคมันมีธาตุอาหารครบมากกว่านะครับ พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับ นี่แหละอันนี้ก็นำ ภาพ เรื่องจริง <laughs> จากสวนไรนาป่าเสริฐมานำเสนอให้กับพี่น้องได้ชมได้ดูนะครับ นี่ความเขียวพี่น้องก็พิจารณาดูนะครับ แล้วก็สะโพกของมะพร้าว ก้านของมะพร้าวแล้วก็จันทร์ของมะพร้าวเป็นอย่างไรความเขียวเป็นยังไงพี่น้องก็พิจารณาดู นะครับ ว่าสมบูรณ์แข็งแรงไหม นะ ถ้าสมบูรณ์แข็งแรงแล้วมันไม่ออกดอกออกลูกออกผลหรือออกผลออกลูกแล้วมัน ลูกไม่ติด มันเพราะอะไรก็ พิมพ์เข้ามาสอบถามได้นะครับผมจะนำเรื่องไปเสนอให้กับอาจารย์พจน์ได้บรรยายให้กับพี่น้องได้รับฟังแล้วก็มีการไปประยุกต์ใช้ในแปลงสวนของตัวเองเพื่อที่จะให้ ได้หมากได้ผลนะครับผม โอเคครับวันนี้ สำหรับการที่มาอัปเดต นะการใช้ฟอสโฟยิบไลท์แล้วก็ ให้ระบบน้ำไปแล้วนี่เป็นอย่างไรนะครับก็นำเสนอกับพี่น้องได้รับชม นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมลาไปก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้รับชมอยู่เรื่อยๆครับผมสวัสดีครับผม